เขียนจดหมายบรรยายด้วยความคิดถึง ผ่านถ้อยคำหวานซึ้งส่งไปถึงคนเคยเคียงใจ ผ่านไปหลายปีที่อ้ายไปมีความรักครั้งใหม่ ข่าวคราวอ้ายก็เงียบหายเป็นจังใด สบายดีบ่
ขออนุญาตพี่น้องจะเข้าหนึ่งเด้อพี่น้องขออนุญาตจะเข้าหนึ่งขออนุญาตพี่น้องเดี๋ยวเอาเต้นขึ้นให้อาจารย์นักดนตรีก่อนจะเข้า พี่น้องบ่หนีหมอลำกับบ่หนี เข้าห้องกันครับพี่น้องเข้าห้องกันครับเดี๋ยวรอสักครู่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่กันเด้อพี่น้อง วันนี้เราสนุกสนานขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ในมือนี้เด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
ขนมอยู่รถผมมาแล้วมา เอาที่ดูสิมันก็เปียกที
<laughs>
ไหนได้ กระดาษที่ถูก ไหนล่ะ ไหนของเขา
เราไปข้างนอก พี่เดินไปข้างนอกเลย ไปรอในรถเอากุญแจมา ฝนตกครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย FC มวนมวน กำลังมวนเลย คนหายหมด ฝนตกฝนตก
ฝนแค่นี้สิย่าน
<laughs>
เบาแล้วพี่น้องเบาแล้ว ขอเสียงพี่น้องมากๆอีกหนึ่งรอบได้แบบนะครับ โอ้ฝนซ้ำนี่เพิ่นตกไปเฮาซุ่มเย็นซื่อๆมันฮ้อนเพิ่นได้ตกไปเฮามวนซื่อๆครับพี่น้อง เดี๋ยวบอกผลงานก่อนล่ำต่อ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่น้อง